Ladies and gentlemen.
เมืองไทยคนไทยเนี่ย ไอเดียเก๋จริงๆ ความรู้สึกครบรสกับหนังตลก ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะดูหมิ่นหนังของประเทศตัวเองหรอก แต่มันก็เป็นเรื่องของรสนิยม ทุกวันนี้ผมยังไม่เข้าใจเลยคนที่บอกว่า หนังเรื่องนี้ก๊อปมาจากเวอร์ชันไทย ไทยคือต้นฉบับ นี่แกรู้จักคำว่า Remake ไหม เขาก็เขียนไว้นะว่า Remake ฉันยังคงชอบซันนี่เวอร์ชั่นของไทยมากกว่าฮามิช ดาอุน ของไทยนี่มันตลกเป็นบ้าเลย
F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 
S
H เหมือนไล่หมาชิวๆอ่ะ
H
Welcome to the classroom.
ติวเตอร์ภาษาอังกฤษคนเนี้ย
วันนี้มีนักเรียนมาขอเบอร์แกด้วยแหละ ชีวิตดีดี
ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบสี่ หรือเมื่อราว สิบ ปีที่แล้ว I Fine Thank You Love You เป็นภาพยนตร์ไทยแนวรักตลกคอมเมดี้ เป็นภาพยนตร์ที่มีรายได้เปิดตัวในวันแรกสูงสุดในประวัติศาสตร์ของ จี ที เอช แซงหน้าพี่มากพระโขนงได้สำเร็จณตอนนั้น
โอ้ เฮ้ยโอ้ยพี่เผยเนี่ยแบบว่า
เมื่อกี้จริงๆต้องออกเสียงว่า password นะ ไม่ใช่ password
ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อภาพยนตร์เรื่องนี้ประสบความสำเร็จที่ไทยแล้ว ก็สามารถการันตีได้แล้วว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้สามารถตีตลาดนอกได้อย่างแน่นอน โดยเฉพาะประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในอาเซียน อย่างอินโดนีเซีย ถูกใจวัยรุ่นอินโดสุดๆ
S
H เหมือนไล่หมาชิวๆอ่ะ
H
ซึ่งหลังจากนั้น หนึ่ง ปี ในปี สองพันสิบห้า ทางอินโดนีเซียก็ประกาศออกมาเลยว่า จะนำภาพยนตร์เรื่องนี้ออกมารีเมคในเวอร์ชันของอินโดนีเซีย ภายใต้ชื่อ Love You Love You Not เข้าฉายในโรงภาพยนตร์ที่อินโดนีเซียเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมปี สองพันสิบห้า
Just me. How you are? Who are you? Sweet dreams.
โดยเวอร์ชันของอินโดนีเซียจะแตกต่างจากเวอร์ชันของประเทศไทยอย่างเล็กน้อย เรื่องย่อคร่าวๆก็ประมาณว่า คุณอามิรา คุณครูติวเตอร์สอนภาษาอังกฤษ และหนุ่มจูกิ หนุ่มอารมณ์ร้อน เรื่องมันเริ่มต้นที่สุชิน แฟนของจูกิ ซึ่งสุชินขอร้องให้คุณครูสอนติวเตอร์ของเธอ ไปบอกกับจูกิว่าพวกเขาอยากจะเลิกกัน เพราะว่าเธอได้งานที่สหรัฐอเมริกา เมื่ออาเมราได้บอกข้อความของสุชินกับจูกิ แต่จูกิกลับไม่พอใจและบังคับให้อาเมราสอนภาษาอังกฤษให้กับเขาเพื่อที่เขาจะได้ตามไปง้อสาวอย่างสุจิน
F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 
Help me to break up with my boyfriend. These beautiful little things will be yours.
I want to break up with my Thai boyfriend.
หลังจากภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ปล่อยทีเซอร์ออกมา ก็กลายเป็นกระแสต่างๆนานา และทำให้หลายๆคนที่ยังไม่ค่อยรู้จักกับคำว่า Remake ในสมัยนั้น ได้บอกว่าทำไมอินโดนีเซียไปก๊อปหนังไทยมา กลายเป็นกระแสดราม่าไปซะอย่างนั้น ซึ่งที่แท้จริงแล้วอินโดนีเซียเขาก็ซื้อลิขสิทธิ์แบบถูกต้องมาสร้างในเวอร์ชันของเขาเอง เราลองมาอ่านความคิดเห็นส่วนใหญ่ของชาวอินโดนีเซียและชาวไทยบางส่วน ว่าเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรกับภาพยนตร์เรื่อง Love You Love You Not ปี สองพันสิบห้า
Ah, biji bang, biji.
Kenapa biji lo?
Kejepit. Ah.
ความคิดเห็นแรกจากชาวอินโดนีเซียได้บอกไว้ว่า ลองชมเวอร์ชันของไทย I Fine Thank You Love You รับรองว่าคุณจะหลงรักเวอร์ชันต้นฉบับทันที เมืองไทยคนไทยเนี่ย ไอเดียเก๋จริงๆ ความรู้สึกครบรสกับหนังตลก ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะดูหมิ่นหนังของประเทศตัวเองหรอก แต่มันก็เป็นเรื่องของรสนิยม แม่ก็เหมือน feel คนไทยที่เมืองไทยนำละครซีรีส์ต่างประเทศมา Remake แล้วเราก็จะคอมเมนต์ประมาณนี้แหละ ความคิดเห็นต่อมาจากชาวอินโดนีเซียได้บอกไว้ว่า ฉันชอบเชลซีอิสลันและชอบหนังไทยมาก ส่วนใหญ่ก็เป็นผลงานของ จี ที เอช แทบรอดูไม่ไหว เชลซีอลิซาเบธอิสแลนด์คือนางเอกชาวอินโดนีเซีย ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า ว้าว มันเป็นภาพยนตร์ที่น่ารักมากๆ ฉันอยากจะดูเร็วๆแล้ว อดใจไม่ไหว รีบหน่อยนะ ความคิดเห็นต่อมาเนื่องจากว่ามีกระแสดราม่าว่าอินโดนีเซียไปก๊อปหนังไทยมา เธอคนนี้จึงได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ทุกวันนี้ผมยังไม่เข้าใจเลยคนที่บอกว่า หนังเรื่องนี้ก๊อปมาจากเวอร์ชั่นไทย ไทยคือต้นฉบับ นี่แกรู้จักคำว่า Remake ไหม เขาก็เขียนไว้นะว่า Remake อ่านก่อน อย่าตัดสินหนังสือที่หน้าปก และพวกเขามีการแสดงที่แตกต่างกันด้วย อย่าลืมว่าหนังเรื่องนี้ได้รับอนุญาตให้เป็นภาพยนตร์ Remake เมื่อวานฉันเพิ่งดูเวอร์ชั่นของไทยอีกรอบ แล้วกลับมาดูเวอร์ชั่นของอินโดนีเซีย มันก็ไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้น อย่างพระเอกกับนางเอกมีการเต้นด้วย มีการร้องคาราโอเกะ มีการจูบกัน พระเอกขี่รถ ฉากต่างๆนานาก็ไม่เหมือนกัน เอาล่ะ คุณต้องเปิดตาเปิดใจตัวเองซะก่อน หนังเรื่องนี้อาจจะเป็นหนึ่งในแนวทางการร่วมมือกันระหว่างประเทศไทยและประเทศอินโดนีเซียก็ได้ ความคิดเห็นต่อมาจากคนไทยได้บอกไว้ว่า คุณทำมันได้ดีมาก ฉันเป็นคนไทยนะ ฉันยังชอบทั้งสองเวอร์ชั่นทั้งไทยและอินโดนีเซีย เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ความคิดเห็นต่อมาจากชาวอินโดนีเซียได้บอกไว้ว่า แม้แต่คนไทยก็ยังปลื้มและสนับสนุนหนังเรื่องนี้อีกด้วย คนอินโดนีเซียเองบางคนบอกว่า หนังเรื่องนี้ลอกเลียนแบบ เฮ้ย ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับอนุญาตอย่างเป็นทางการแล้ว ผมเคยดูเวอร์ชั่นต้นฉบับของไทยด้วยนะ ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นแค่การ Remake ครับ แม้ว่าผมจะชอบหนังไทย ซึ่งส่วนใหญ่ผลิตโดย จี ที เอช แต่ผมก็ยังสนับสนุนหนังอินโดนีเซีย ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่า หนังเรื่องนี้นี่มันคล้ายกับ I Fine Thank You Love You ซึ่งทั้งสองคนเป็นติวเตอร์ภาษาอังกฤษกับผู้ชายที่เธอไปสอนภาษาอังกฤษให้ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่า ฉันยังคงชอบซันนี่เวอร์ชั่นของไทยมากกว่าฮามิช ดาอุน ของไทยนี่มันตลกเป็นบ้าเลย ส่วนเวอร์ชั่นอินโดนีเซียนั้นมันก็ตลกดี ถ้าหากคุณไม่เชื่อ คุณลองดูตัวอย่างภาพยนตร์นานาชาติเรื่อง I Fine Thank You Love You นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวนะ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่า ฉันเกือบจะตื่นตระหนกตอนที่ฉันอ่านเรื่องย่อ มันดูคล้ายกับภาพยนตร์เรื่อง I Fine Thank You Love You มาก ปรากฏว่าพอดูแล้วมันคือภาค Remake จากต้นฉบับนี้เอง ฉันก็หลงคิดว่ามันเป็นการก๊อป แต่ต้นฉบับนั้นก็เจ๋งดี ก็ขอให้โชคดีนะ และความคิดเห็นส่วนใหญ่ของคนไทยก็ไปในทางเดียวกันหมด นั่นก็คือชื่นชมว่าการ Remake ของอินโดนีเซียก็ทำได้ดีทีเดียวเลยแหละ แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้ อย่าลืมลงไปคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย อยากให้ เอส พี วาย ทำคลิปไหนต่อไปก็อย่าลืมคอมเมนต์ และที่สำคัญดันกันมาให้สุดๆได้ล่ะ เผื่อๆคอมเมนต์ของเพื่อนๆอาจจะเป็นคลิปหน้าของ เอส พี วาย ก็ได้ ขอบคุณเม้นหนึ่งเม้นสองที่มาให้กำลังใจกันไวตลอด ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ